เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือ ลุงไพเนี่ยก็คือทำสารนะครับ ลุงไพใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ ห้าร้อย
ห้าร้อย
แต่ความเข้มข้น ห้าร้อยนะ
แต่มันหลุด
ครับ แต่มันหลุดด้วย แต่ปกติเนี่ยทุเรียนทำสารเนี่ยไม่ ไม่ยาวนะครับ เพื่อนๆ มันจะมันจะประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ ครึ่งหนึ่งของของตอนเนี้ย เนี่ย แต่อันนี้ก็คือดูเหมือนแบบรุ่นปกติไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้
แล้วไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่จิ๊บยืดดอกนะ
ไม่มี
ไม่มี ก็คือใช้ทรานส์ฟอร์มเป็นหลักเลยนะครับ เนี่ย ดูดอกเหมือนรุ่นธรรมชาติปกติ
นอนข้างบน
นู่น โห เยอะมาก อันนี้ลืมบอกเพื่อนๆไปวันนี้วันที่หนึ่ง กุมภาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูหลงลับแลทีนี้
ครับ นี่ นี่ โอ้ยลุงไพพาไปดูหลงลับแลกดหยุดไว้แล้วว้าไปตรงนู้นนี่
ออกกำลังออกมาหือมาเลยตอนนี้
นี่หลงลับแล
เนี่ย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 ออกมาหมดแล้วเนี่ย
นี่เต็มเลย นี่รุ่นเหยียดตีนหนู
เนี่ยกำลัง
อันนี้โดนไปสามร้อยซีซีไหมครับเนี่ย
สามร้อยซีซีโดนบุญออกมาหมดแล้ว
โอ้โห ทะลัก
ตอนนี้ยังมองไม่เห็นแต่สักอีกสัก
นี่ครับ
เจ็ดวันอาจจะมองเห็นแล้วทีเนี้ย
อันนี้หลงลับแล โอ้เดี๋ยวย้อนแสง
ต้นนี้ได้เป็นร้อยลูกนะเนี่ย
โอ้โห ลูกนึงมันประมาณกี่โลคะ
ประมาณโลครึ่งสองโล
อ่าหลงลับแลจะประมาณไม่เกินสองโล
เต็มที่สองโลเนาะ
นะครับ นี่กำลังออกมาด้วยแล้วก็รุ่นนี้ด้วย
แต่ตอนนี้ว่าจะเอาไปเอาไปแค่แปดสิบ
โอ
นะครับ อื้ม
คือหลงลับแลนี่ข้อดี
ครับ
กำหนดแปดสิบก็คือแปดสิบ
อ่า
มา
เพราะไม่ร่วง
อ่าหลงลับแลปลาจีน
ใช่ไม่อุตรดิตถ์
นะครับ นี่ <laughs> ปลูกที่ปลาจีน
ปลูกที่ประจีนของประจีนค่ะ
ใช่
โอ้โห